มันจะหมด
คันนี้น้ำมันยังไม่หมด มันขับยากเหรอ
หืม
มันขับยากเหรอ เห็นไม่เคยเอาคันขาวออก
อะไรขับยาก
คันขาว
บ้า
คันขาวขับง่ายกว่าอีก
ก็เห็นไม่ค่อยขับ
น้ำมันน่าจะหมดหมดถังแล้วไหมอ่ะ
แล้วทำไมมันใช้นานจังนะ
ดีแล้วคันนี้จะได้เด่นๆมาเพราะเห็นแต่ไกล
เออ
จะทำสีเหลืองไหมคันนู้น
วาย
เหลืองเขียวนะ แล้วก็ระหว่างทางก็รับคนด้วย
ไป
โอ้ย
ผมผม
ตาลอย
ว่าแล้ว
นี่นี่ต้องเข้าข้างเนี้ยเออไว้นั่นแหละเข้าข้างนี้แหละ
ว่าแล้ว
เออ
เออจะบอก
มาดี
โอเค ค่ะ ตากล้องท่าเยอะนะ
เอ๊ะเขามาถ่ายพวกพี่หรือมาถ่ายไปอะถ้าถ่ายพวกพี่นัดพวกพี่นอกเวลาก็ได้
ไม่ถ่ายไหม
ไม่ได้ซ้อมเลยเหรอไหม
เอ๊วันเอ้แม่ไบร์ทวันนี้พี่มาอนุญาตให้เอไปหาชอนนะ
นั่นไงพี่ปอ
ไม่ได้ไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ไป
ไปเจ็บปะ
แล้ว
จี๊ด
จิต
ไม่ได้ยินเหรอเสียงแล้วอีกแล้วเหรอไม่ได้ยินเหรออีกแล้วเหรอ
ไม่ร้อง
เอ๊ได้ยินไหม วันนั้นนะวันเดียวพอแล้ว
ไว้พรุ่งนี้มีงานแทรกนะ เอาเวลาเดียวกับที่ชอนขึ้นเครื่องนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปจริงๆแล้ว
ช้อนขึ้นเครื่องกี่โมง จะได้ซ้อมไหมเนี่ยของทำไมอ่ะคู่จิ้นอ่ะ
ไม่รู้
เออ
คนไม่ว่างกันสักที
มีไบค์เหรอว่างอยู่คนเดียวเนาะ
นะ
นะ
ถ้าไบร์ทออกเพลงช่วงนี้ไบร์ทก็ไม่ว่าง ได้เดินสายกับเขาบ้าง
รู้ชื่อเพลงยัง
เขาใจนี่ไหม
รู้ชื่อเพลงยัง
ยังไม่บอกอะเดี๋ยวให้รอ
แสดงว่ารู้แล้ว
รู้แล้ว
เนี่ย <laughs> ก็แค่นี้แหละไม่ต้องบอกก็ได้แค่รู้
เอาเป็นคำใบ้ไม่เอาคำย่อ
อืม
กี่พยางค์
กี่พยางค์
วันนี้เซ็ตผมต่างจากวันนั้น
สี่
สี่
เนาะ
สี่
พยางค์
อือหือ
พยางค์
โอเคไม่ต้องแท็กเยอะ
ชื่อไม่ยาว
คำอะไรลงท้าย
ไม่ใช่ นี่หลอกไปเรื่อยๆใช่ไหม
ร้องให้ฟังเลยดีกว่าไหม
เอาคำใบ้ไง
แต่ถ้าร้องให้ฟังคือต้องห้ามอัดคลิปนะ
เพลงของนัทศักดาธรเปล่าสี่พยางค์อะ
ไบร์ทจะได้กล้าร้อง
ของพี่นัทเปล่า
รักเธอที่สุดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่ได้
รักเธอคนเดียว
อะไรเงี้ยเออ
เพลงอกหักอะนะ
อะไรนะ ไม่เพลงออกแนวหมอลำ
หมา
พี่ปอ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเหรอ
อะไรนะ
ชื่อเป็นลูกทุ่งลูกทุ่ง
ไม่
<laughs> ได้ค่ะป๊อปร็อก
ครับ
ไม่ต้องใส่หมวกแบบนั้นปะ
เพลงป๊อปร็อกแต่ชื่อเพลงออกลูกทุ่ง
ใส่หมวกแบบ
เอ๊ะ โอ๊ย ลืมหรือไง นี่นี่
ทำอะไรกันน่ะ
เขา
สั่นเลยกล้องสั่นเลยอะ
เพลงป๊อปร็อกแต่ชื่อเพลงของลูกทุ่งลูกทุ่งสี่พยางค์
ไม่มี ลูกทุ่งเดียว
ไบร์ทบอกว่าลูกทุ่งลูกทุ่งเมื่อกี้
พูดเล่น
เอา
ยัง
อย่านะพวกในห้องไบร์ทอะแฟนคลับไบร์ทเก่งเรื่องทายคำกันนะ
เออใบคำนี่โอ้โห
ลงท้ายด้วยคำว่าท้าย
ท้าย
ลงท้ายคำว่า
อ่าอ่าอ่า
แ
ท้าย
อ่าอ่า
อ
สุดท้าย
สุดท้าย
ไม่รู้ไม่รู้
เอ
ขึ้นต้นเอาขึ้น้ต้น
ยลงท้ายมาแล้ว แล้วตัวกลางเอาตัวกลางตัวที่สอง
ไม่ได้แล้ว
เพลงเศร้าๆใช่ไหม
ก็รู้
เพลงเดี๋ยวก็รู้ท้าย
สุดท้ายก็รู้
สี่พยางค์
ไบร์ทไปให้เขาทายกัน เพลงจะได้ขึ้น
เอาแน่นะ
แต่วันนั้นทำผมสวยกว่านะวันที่ไปทิโก้อะทำไมวันนี้ผมมัน ผมมันแปลก
แบ็คหมด
<laughs> ไป
น่าสงสาร ไม่ต้องไปแต่งหน้าหรือเปล่า
เดี๋ยวไป
ๆอ๋อไปรายการสดไปเถอะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บายบายบาย
ขึ้นไม่ได้นี่คนตรงเนี้ยเดี๋ยวรออยู่ข้างใน
กลับแล้วนะ
บายบาย บายบายบายพี่อ๋อยขอ กล้องหน้า พี่อ๋อย
น้องจอยยังไม่มา
บอกขอจับจับ
จะเอาอะไรไปกินไหมอะ เอาน้ำไปกินไหม หึ
น้ำอะไร
น้ำส้ม
ไปรออ้าวกระเป๋าฉันล่ะ
มันก็ได้เอามาก็ได้ บายบาย ชาบู
โอ้ย โอเค
ครับ